ที่เห็นนี้ เรียกว่าเครื่องปรู๊ฟหมึก Mister Pressman รุ่น V สามจุดหนึ่ง สำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องใช้ร่วมกับ เครื่องปรู๊ฟหมึกตัวนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ อันดับแรกเลยก็คือจำเป็นจะต้องมีพาย เล็กๆพายจิ๋วอย่างนี้เอาไว้สำหรับป้ายหมึก นะครับ สอง คือจำเป็นจะต้องมีแผ่นนี้ นะครับ เรียกว่าแผ่น undersheet สำหรับเอาไว้ วางกระดาษลงไปนะครับ เพื่อจะป้อนทำการพิมพ์ ส่วนกระดาษที่จะใช้ทำการพิมพ์เราก็ใช้กระดาษ ที่เราจะพิมพ์จริงๆมาทำการทดสอบนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆเลยคือตาชั่งดิจิตอล ตาชั่งที่ใช้จำเป็นจะต้องมีความละเอียดค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แนะนำว่าควรจะเป็นตาชั่ง ที่มี ความละเอียดที่ ทศนิยมสองตำแหน่ง อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัม มินิมัมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัมนะครับ และมีปุ่มสำหรับรีเซ็ต ปุ่ม tare สำหรับรีเซ็ต เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมา สาธิต การ ทดสอบหมึกให้ดูครับ ก่อนอื่นเราก็ มาที่ตาชั่งดิจิตอล กดปุ่ม tare ลงไป เพื่อรีเซ็ตให้เป็นศูนย์ เราจำเป็นจะต้องควบคุม Ink Volume สำหรับ การทดสอบหมึกนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นกระดาษอาร์ตมันเนี่ยให้คุม Ink Volume อยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัม แล้วก็ป้ายไปที่ลูกกลิ้ง เวลาป้ายก็จำเป็นจะต้องป้ายให้ให้หมดนะครับ จำเป็นจะต้องป้ายให้หมด ถ้าป้ายไม่หมด น้ำหนัก ศูนย์จุด สองศูนย์ กรัม เมื่อตะกี้เนี้ยที่เราชั่งน้ำหนักมา มันจะไม่ได้ตามนั้น เห็นไหมครับ ถ้าเราใช้ปลายพาย เอ่อ พายป้ายหมึกเล็กๆเนี่ย หมึกมันจะ ป้ายลงไปบนลูกกลิ้งได้หมด ดี หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มสวิตช์เปิดเครื่อง แล้วก็ปล่อยให้หมึก ให้เครื่องคลึงหมึกไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ หรือดูที่ผิวของลูกกลิ้งให้มันเรียบเนียน รอให้หมึกเรียบเนียนก่อนนะครับ ในระหว่างนี้ผมก็จะมาเตรียม แผ่น Undersheet แล้วก็กระดาษที่เราจะใช้ ใช้ปรูฟหรือใช้ทดสอบการพิมพ์นะครับ แบบนี้ครับ ผมก็ติด เทปเอาไว้ตรงหัว เพื่อไม่ให้มันหลุด เจ้าตัวหมุนข้างบนเนี่ยหมุนเพื่อให้ ให้ลูกกลิ้งมันยกขึ้น พอมันยกขึ้น ลูกกลิ้งมันจะหยุดหมุน เราทำแบบนี้สักรอบสองรอบ เพื่อให้ตำแหน่งที่เราป้ายหมึกเนี่ยมันเลื่อนไปอยู่ที่อื่น จะได้ไม่เป็นรอย ไม่เป็นรอยบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้หมึกก็ เรียบดีแล้วบนลูกกลิ้ง เราก็จะ ป้อนกระดาษเพื่อทำการพิมพ์นะครับ ขออนุญาตเก็บตาชั่งดิจิตอลลงไปก่อน โอเค ตอนนี้เราก็จะมีกระดาษ และเครื่องปรู๊ฟหมึก นะครับ วิธีป้อนกระดาษก็ง่ายนิดเดียว ก็ ดันเข้าไปเลยเนี่ยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะ อันนี้คือแผ่นที่กลิ้งออกมาแล้ว เราสามารถ กลิ้งหมึก เอาไว้ได้หลายๆสเต็ปนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าเราป้ายหมึกที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมแล้ว เราควร จะกลิ้งสีมาดูสัก สิบ แผ่นนะครับ หรือ สิบ สเต็ป สำหรับแผ่นต่อๆไปที่เราป้อนเนี่ย น้ำหนักของสีหรือความเข้มของสีจะลดลงไปเรื่อยๆ นั่นก็คือเวลาเราไปขึ้นเครื่องพิมพ์ มันก็จะมี การปรับสีให้อ่อนให้เข้มนั่นเองครับ เราจะได้รู้ว่า สีที่เราทำออกมาเนี่ย ถ้าเราปรับสีให้อ่อนเป็นแบบไหน ปรับสีให้เข้มเป็นแบบไหน นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้อง กลิ้งสีมาดู หลายๆ step หรือหลายๆ หลายๆใบนะครับ ผมแนะนำให้กลิ้งมาสักสิบใบนะครับ แล้วสีที่เราโอเคเนี่ยควรจะเป็นสีที่อยู่ กลางๆกึ่งกลางระหว่าง สิบ step ที่เรากลิ้งสีมาดูนะครับ อาจจะเป็นใบที่สี่ก็ได้ หรือใบที่ห้าหรือใบที่หกก็ได้นะครับ นะครับ จุดเด่นของเจ้าเครื่องปรู๊ฟหมึกตัวนี้คือมันสามารถ ป้อนต่อเนื่องได้นะครับ มีเครื่อง ยี่ห้อแพงๆที่ฝรั่งทำเขาทำออกมาเนี่ย มันจะไม่สามารถป้อนต่อเนื่องได้แบบนี้นะครับ เขาจะต้องหยุดเครื่องแล้วก็ป้อนทีละแผ่นทีละแผ่น แต่เครื่องปรู๊ฟหมึกยี่ห้อ Mister Pressman เนี่ยสามารถป้อนต่อเนื่องได้เลยครับ โดยไม่ต้องหยุดเครื่องครับ ก็จะลองให้ดูประมาณนี้ก่อน นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเจ้าเครื่องปรู๊ฟหมึกตัวนี้ก็สามารถติดต่อผมได้ ตามนี้เลยครับ อันนี้ก็คือเบอร์มือถือของผม หรือจะสะดวก ให้ผม ส่ง คลิป วิดีโอไปให้ดูหรือรายละเอียดอื่นๆ ก็สามารถ ติดต่อผมได้ ทางช่องทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของผมก็คือ Pressman ห้าเจ็ด นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม